สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อใหญ่ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่เน้นในเรื่องของโหราศาสตร์มองในทุกมิติไม่ว่าการเงินการงานความรักแต่เน้นที่สุดในเรื่องของโชคลาภ มาดูกันนะครับสิ่งแรกที่ซ้อเห็นในตรงส่วนของดวงดาวของชาวราศีสิงห์นะครับก็คงต้องขอบอกว่าสิ่งที่เกรงกลัวและสิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังนะครับของชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมนี้จะก่อความรุนแรงและ เกรี้ยวกราด ตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปและความรุนแรงนั้นนะครับจะเน้นไปในเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยอุบัติเหตุหนี้สินภาระรายจ่ายและฟาดงวงฟาดงาไปถึงในเรื่องของการงานหลายๆคนอาจจะตกงานแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวแต่ขอเน้นในเรื่องของภาระรายจ่ายและภาระหนี้สินนิดนึงนะครับรวมไปถึงสุขภาพว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีสิงห์ในช่วงดังกล่าวตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมไป อาจจะรุนแรงจนคุณรับมันไม่ได้ ไปดูในตรงส่วนของเรื่องเงินเรื่องทองนะครับกลับดูย้อนแย้งเพราะว่าอะไรดาวการเงินของชาวราศีสิงห์นั้นเดินทางอยู่ในองศาที่ดีและเหมาะสมกับดวงชะตาโดยเฉพาะในช่วง จากปลายเดือนสิงหาคมฉะนั้นทิศทางของภาระรายจ่ายทิศทางของภาระหนี้สินใดๆของชาวราศีสิงห์ที่มีเข้ามาก็ยังมีเงินทองเข้ามาในกระแสให้จับจ่ายใช้สอยยกเว้นถ้าคุณตกงานแบบเฉียบพลันฉะนั้นในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับก็คงต้องขอบอกว่าเฮ้ยชาวราศีสิงห์เนี่ยยังพอรับได้ไหมพอรับได้แต่ทิศทางรายจ่ายน่าจะหนักหน่วง นะฮะน่าจะหนักหน่วงฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องระมัดระวังเลยนะครับแล้วไปดูในเรื่องของการงานปีนี้เกิดแล้วระมัดระวังการตกงานแบบเฉียบพลันฉะนั้นชาวราศีสิงห์นะครับใครที่มีงานอยู่กอดงานคุณให้แน่นๆนะครับในยุคข้าวยากหมากแพงอย่างนี้งานมันหายากเงินมันหายากฉะนั้นชาวราศีสิงห์กอดงานคุณไว้ให้แน่นๆหลายๆคนนะฮะทำงานกับบริษัทมา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีจะฝากผีฝากไข้เกษียณกับบริษัทนี้อาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ซ้อเกรงกลัวนะฮะในสองมิติมิติแรกก็คือการตกงานอย่างเฉียบพลันนะครับมิติที่สองก็คือการเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุใดๆในตรงส่วนของเครื่องมือเครื่องจักรที่อันตรายไม่ว่าคุณจะทำกับเครื่องบดเครื่องตัดเครื่องเจียนะครับหรือแม้แต่ขับรถขับราใดๆนะครับฉะนั้นควรระมัดระวังนะครับและดูแลตัวเองให้ดีส่วนในเรื่องของความรักความใคร่ของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างนะครับองศาก็พอรับได้นะครับแต่กำลังดาวไม่มีฉะนั้นชาวราศีสิงห์จะไปคาดหวังในเรื่องของความรักที่สดใสซับซ่านนั้นนะครับ คงเป็นไปได้ยากฉะนั้นนะครับใครที่มีคนรักอยู่ก็ทนุถนอมความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับคอยเติมรักเติมรสให้กันและกันนะครับดูแลห่วงใยและเอาใจใส่นะครับถ้าจะมีปัญหาหรือในเรื่องของความรักนะครับในเดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นั้นนะครับดูจะมีความรุนแรงในระดับหนึ่งเท่านั้นไม่ได้มากมายขอให้โชคดี